สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามแรกครับ แดดกำลังลมลมลมตกพี่น้อง ช่วงนี้เขากำลังงามครับ แดดตั้งนี้แหละพี่น้องเขางาม เขาในเขียวชุ่มพี่น้องครับ วันนี้เลาะทงเลาะท้าก็แล้วครับ มากับบังลั่น เจ็ดบังพี่น้องเจ็ดตื้มอีกสามบังครับ เจ็ดบัง มาเมื่อไรก็มีแต่ปลาไหลเฮ็ดขาดเฮ็ดขาด ขาดแน่ได้แน่ครับ นี่มาลองเบิ่ง ใส่แหลมพี่หล่ะพี่น้องหน้าพอใหญ่ไม่ใหญ่เลยครับ หลังแรกครับ จะมาลุ้นกัน น้ำอยากเลือกแน่น้อยหมองนี้ครับ เดปาดครับ ปาดเป็นร่มหูลมมัน ตัวนี้ก็คือเก่าแล้วครับ ถ้าติดดาวออกพ่อดาวออกพ่อจัก จงหูลมไปครับ โอ้ยตายเอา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 โอ้ย หมื่นขีดหญ้าพี่น้อง หลังแรก ไปเดี๋ยวหกหลังครับ ใส่เปมกันเด็ก หลังสองพี่น้อง คือเก่าแล้วครับสร้างเก่า วันนี้ก็เป็นแต่มือนี่ดีพี่น้อง มือนี่ซะ สองหลังนะครับ นี่เขาผายครับ ไป ไปเรื่อยครับ หลังสาพี่น้อง สุดยาใส่ตั้งแต่ได้สาครับพอดี น้ำมันล้นสาเลยพี่น้อง เลยเอามาใส่น้ำไหหน้าน้ำปลาเขาลงมึงครับน้ำจีนคู่ หลังสาม เดี๋ยวสี่หลังครับ เคยใส่ตัดน้ำสาพอดีน้ำออกสาแล้วครับ มาใส่ถิ่มไปลองเบิ้งมาที่นี่ครับ เพียงใด หลังซีพี่น้อง ใส่ฟังนี่จังหลังครับ สี่หลังแล้ว ใกล้ๆกันนะพี่น้อง เพื่อนยุคกันละไห้ครับ เหลือสองหลังพี่น้อง เหลือสองหลังครับ ถือไปใส่คู่เทิมครับ ไป ครับพี่น้องหลังจากเขาใส่รัดแล้วครับ ใส่สูตรพี่น้อง ห้อยปลาที่เที่ยวนี่ครับ ประจำ เดี๋ยวจะลังหนึ่งครับ สูตรขึ้นมาใส่สูตรเข้ามาสูตรพี่น้อง สมัยก่อนนี่ สูตรตัวนี้เพิ่นจะไหวครับ เอาไหวหรือเคี่ยวสูตร เราเบาๆเราบางๆซะเรา มา สารครับเห็นเป็นสูตรก็ไม่ดักปลาแต่เดี๋ยวนี้ สมัยใหม่ครับ เอาเสียกในหลอด คือเสียกตัวนี้ครับ เสียกตัวนี้พี่น้อง ตัดหญ้าก็ตัดเขาตัดเขาก็ตัดตัดหญ้าก็ตัดครับ เสียกมามาสาร สารจอมๆครับ บานออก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  จะได้ปากบักง่ายพี่น้อง ปากง่ายครับ จอมเขาจอมเขาพี่น้อง เวลาปลาถือมันจะแล่นเลยครับขอมานี่แล้วมันติห้วยบ่ได้พี่น้องครับเพราะว่าบ่วงตัวนี้จะหวดรัดครับ หวดรัด มาใส่ไว้นี่พี่น้อง น้ำไหลนะครับ นี่พี่น้องคือวิธีใส่ครับ วิธีใส่มันนี่ข้างล่างเขาจะดินเหนกลงในดินครับ เหนกลงในดิน นะครับ เวลาน้ำไหลออกมา ว่ามันใส่ข้างบนครับใส่ข้างล่างที่เราก็จะปล่อยไหลลงไปบนครับ เวลาปลาขึ้นมันติดขึ้นน้ำปลาครับ ขึ้นมาน้ำปลา น้ำปลาหญ้ามันนี่พวกขึ้นโมนี้ครับ เวลามันลงมามันตื่นยังครับเวลาคนไปมามันจะแล่นก่อนนี้พี่น้อง มันแล่นไปมองมันแปลนนะครับ เอา หลังจากเข้าหางแล้วก็ ถึงปลาไหลพี่น้องถึงใส่ลั่นปลาไหลครับ ถึงหางสวด จะมาลุ้นกันมือต่อนะพี่น้องนะครับวันนี้ก็จะไปใส่เบ็ดครับ เอาเบ็ดเอาพร้อมพี่น้อง ตัดเขาก็ตัดหญ้าครับตัดเขาก็ตัดตัดหญ้าก็ตัดครับ ไป
ยำไปแล้วๆมานี่ ผมว่าเนี่ยใส่ บางด้านเลยครับ มัน มายามลงเบิ้ง หมันบ่หมันครับ หลุดมึงหลังแรก มีแนวถือจังบ่ ยังหมื่นนะ โอ้ย ไปเปิดอยู่ตรงหน้าครับ ทางแหลก ไปเรื่องสองพี่น้อง เป็นตะมือเลยหายพี่น้องเอ้ยครับ หลังสองครับ ไป ไปฟังผุนไปที่ไหนพี่น้องครับ หลุดเบื้องหลังสามกันครับ ยามเบื้องหลังสามกัน ยามเราจะไปรุ่นทีเดียวถึงหน้าพี่น้อง หลังสามครับ สี่หลังนี่พี่น้อง หลังหาครับ มีสองหลังครับ สองหลังนี่เป็นไง ถ้าคือบ่ครับ หลังสุดท้ายครับ ไปไปลุ้นกันถึงหน้าครับวันนี้ หลังจากเขายามมาแล้ว เจ็ดหลังครับ เพิ่งสิมันบ่มัน ลุ้นกันอยู่ถึงหน้าพี่น้องมันเนี่ย ขี้ฟ้าก็ไหลมาไหลมาพี่น้องเออจักจะได้เป็นงานบุญบุญมันนี่ก็เลยครับ เป็นยางเป็นยางมาเราครับ ไปไปรุ่นปลาไหลอยู่ ร้านน้ำกันครับมันเนี่ยมาถึงหน้าก็ยังเปิดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องตั้งแต่มาถึงหน้าแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไม่ขี้ไป <laughs> เอาไปลุ้นกันครับบัดเนี้ย ลุงมังแหลกบ้างครับ โอ้โห ตัวปลาเลยพี่น้อง ปลาไหลน้อยครับ ตัวน้อยตัวนี้ครับพี่น้อง บังสองครับ เดี๋ยวแต่ปัวเนี่ย นี่อย่างนี้นี่ นี่หยัง มันดิน อยู่นี่อยู่นี่แหละครับเจ้าล่างของเขา ทั้งสามพี่น้อง โอ้ย ปลาไหลต่ำมือตื่นครับ ตัวนี้ต้องเติบนะครับ หลังที่สี่ มิตรน้ำอยู่เนาะ หลังที่สี่มิตรน้ำครับ หลังที่ห้า หลังที่ห้ากับมิตรน้ำอยู่เนาะ หลังที่หก หลังที่หกก็ถือครับ หลังที่เจ็ด หลังสุดท้ายครับ โอ้ย อะไรหน่อยเก่าเลยพี่น้องเอ้ยครับ นี่บ่หมัน ต้องขอทานเลยครับมือเนี่ย ให้เบิ่งใกล้ๆครับ สามตัวพี่น้อง ปลาไหลหน่อยครับ ตัวพ่อ ว่อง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 ว่างนะครับตัวใหญ่ สามตัวเจ็ดบัง บ่หมาน อันนี้คือเบ็ดพี่น้องครับอันนี้คือ คือเบ็ดนะพี่น้องนะ เบ็ดนี่หมานก็ครับ อันนี้เบ็ด คอสองตัว ปลาไหลสองตัวตัวตัวใหญ่ครับ นี่ก็บังลั่นครับ อันนี้บังลั่นครับ เอาพอได้เติมกันครับ เติมมาเติมบังลั่นเทิงเบ็ดมือนี้ครับ เอาสวยแล้วครับ ลาพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวเบ็ดอยู่กิน สงสัยเบ็ดง่ายมือนี้พี่น้อง สวยมากฟ้าแดดออกแดดออกแล้วครับ เอา ลาพี่น้องครับมือสอบถอนไหมแล้วคลิปนี้ก็สวัสดีครับ